ปศุสัตว์ ปูพรมตรวจห้องเย็นสั่งอายัดเนื้อเถื่อนต่อเนื่องล่าสุดเจอบิ๊กล็อตที่จังหวัดราช ราชบุรีนะครับ แปดหมื่นหกพันสองร้อย กิโลกรัม นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมงคลนนท์เปิดเผยว่ากรมปศุสัตว์โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดราชบุรี ด่านกักกันสัตว์ราชบุรีอำเภอบางเพสนธิกำลังกับสำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีเข้าตรวจสอบสถานที่ การเก็บซากสัตว์หรือห้องเย็นนะครับ พื้นที่ตำบลหัวโพอำเภอบางเพจังหวัดราชบุรี ตามนโยบายการประกาศสงครามกับสินค้าเกษตรกรเถื่อนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำกับดูแลบริษัท จากการปฏิบัติหน้าที่พบซากสัตว์นะครับประกอบไปด้วย ขาไก่ตุรกี จำนวน สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม พบซากสุกรจากประเทศบราซิล สามพัน กิโลกรัม ขาไก่กล่อง สามพัน กิโลกรัม ซากโคจากประเทศบราซิล สองพันสองร้อย กิโลกรัม ซากสุกรประมาณ สามพัน กิโลกรัมและเนื้อกระบือจากอินเดียอีก สี่พัน กิโลกรัม ซากชิ้นส่วนสุกร สี่หมื่น กิโลกรัม น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับจำนวน แปดหมื่นหกพันสองร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่า เป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับรวมมูลค่าทั้งหมด คิดเป็นมูลค่าของซากสัตว์นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดล้านนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทซึ่งทั้งหมดไม่มีเอกสารหรือหลักฐานมาแสดงแหล่งที่มากับเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการ ยึดอายัดซากสัตว์ดังกล่าวไว้ตรวจสอบและให้ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่นำเอกสารหลักฐานครอบครองและที่มาของซากแสดงแก่เจ้าพนักงานภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ทำการบันทึกอายัดซากไว้ หากไม่สามารถนำเอกสารหลักฐานมาแสดงแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้พนักงานเจ้าหน้าที่จะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนในความผิดตามพรบโรคระบาดสัตว์พศสองห้าห้าแปดและพรบศุลกากรพศสองห้าหกศูนย์ต่อไป กรมปศุสัตว์นะครับได้ประกาศสงครามปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมายให้สิ้นซากนะครับไม่ใช่แค่ปศุสัตว์เท่านั้น ยังรวมไปถึงประเภทพืชและสินค้าประมงด้วย ต้องไม่มีการนำเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ปราบปรามอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันโรคระบาดในสัตว์ในราชอาณาจักรไทยและยังเป็นการคุ้มครองผู้บริโภครวมถึงปกป้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงในประเทศให้ได้รับความเป็นธรรมไม่มีการนำสินค้าที่ผิดกฎหมายเข้ามาแทรกแซงกลไกการตลาดของไทยได้ อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้กล่าวไว้นะครับ อันนี้สังเกตจะเห็นว่า เมื่อมีการตรวจห้องเย็นก็จะพบ ซากเนื้อเถื่อนนะครับที่นำเข้าจากราชอาณาจักรหลายประเทศ ซึ่งยิ่งตรวจยิ่งเจออย่างที่ผมคาดการไว้นะครับ ในอนาคตผมก็คิดว่าน่าจะเจออีกนะครับ ซึ่งเรารอติดตามดูตอนตอนต่อไปนะครับว่า อนาคตนี้เมื่อมีการปราบปรามเนื้อเถื่อนอย่างจริงจังแล้วนะครับ ราคานะครับในทางด้านปศุสัตว์หรือการเกษตรเราเองนั้นจะขยับขึ้นหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official ก็เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ